สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องฐานประกันค่ะ วันนี้หมวยก็จะมาคุยในแบบประกัน Universal Life นะคะ คุณลูกค้าเคยสงสัยไหมคะว่า คุณลูกค้าจะได้รับทั้งความคุ้มครองชีวิตและโอกาสเติบโตของเงินในเวลาเดียวกันเนี่ยจะทำได้อย่างไร พบกับ Universal Life ประกันชีวิตที่มอบความอุ่นใจในการปกป้องครอบครัวพร้อมสร้างผลตอบแทนจากการลงทุน เพื่อให้คุณลูกค้าใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและมั่นคงในระยะยาว เพราะ Universal Life ช่วยให้คุณลูกค้าปรับแผนได้ตามใจไม่ว่าจะหยุดพักชำระเบี้ยประกัน หรือจะนำเงินสะสมมาใช้ในยามที่จำเป็น ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจในอนาคต มาร่วมกันวางแผน ชีวิตนะคะ ให้พร้อมสำหรับทุกช่วงเวลากับ Universal Life วางแผนการเงินอย่างมั่นใจค่ะ เพื่อชีวิตที่มั่งคั่งแล้วก็มั่นคง ถ้าวันนี้อยากได้ทั้งความคุ้มครองชีวิตและการลงทุนในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ประกันชีวิตควบการลงทุน Universal Life Insurance นะคะนำเสนอ ซึ่งตอบโจทย์คนที่ต้องการทั้งความคุ้มครองชีวิตและการเติบโตทางการเงินในเวลาเดียวกัน โดย Universal Life ไม่ได้เพียงเป็นแค่ประกันชีวิตธรรมดานะคะ แต่เป็นแผนการเงินที่ครบวงจร รวมข้อดีของการลงทุนเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะ กับความคุ้มครองชีวิตได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ข้อดีข้อที่ 1 เราลองมาดูกันนะคะ ความคุ้มครองชีวิต Universal Life มอบความคุ้มครองชีวิต ตลอดอายุกรมธรรม์เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เช่น การเสียชีวิต ครอบครัวหรือผู้รับประโยชน์จะได้รับเงินก้อนตามวงเงินที่กำหนด ซึ่งช่วยสร้างความมั่นคงให้กับคนที่คุณรักค่ะ ตัวอย่างนะคะ หากวันนี้คุณลูกค้าทำประกันด้วยวงเงิน 2 ล้านบาท ครอบครัวของคุณลูกค้าจะได้รับ เงินตามจำนวนเงินเมื่อคุณลูกค้าเสียชีวิต จะช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายและสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวคุณลูกค้าค่ะ ข้อดีข้อที่ 2 การลงทุนที่สร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ประกันชีวิตควบการลงทุนทำให้เบี้ยประกันของคุณลูกค้าไม่สูญเปล่าค่ะ เพราะว่าบางส่วนจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น กองทุนตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำ กองทุนที่มีโอกาสเติบโตสูง การลงทุนที่มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนและสะสมเป็นเงินออมในระยะยาว ซึ่งคุณลูกค้าสามารถถอนเงินบางส่วนนะคะ มาใช้ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินค่ะ ข้อดีข้อที่ 3 ไลฟ์สไตล์นะคะ ยืดหยุ่นและการหยุดพักชำระเบี้ย Universal Life เปิดโอกาสให้คุณลูกค้าปรับเปลี่ยนเบี้ยประกันตามความต้องการในแต่ละช่วงชีวิต เช่นนะคะ ช่วงที่มีภาระเยอะ ค่าใช้จ่ายครอบครัว คุณลูกค้าสามารถเลือกจ่ายเบี้ยประกันน้อยลงได้นะคะ หากการลงทุนสะสมผลตอบแทนได้เพียงพอ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะหยุดพักชำระเบี้ยชั่วคราวได้ โดยจะใช้เงินสะสมมาทดแทนค่ะ ข้อดีข้อที่ 4 เงินเก็บสำหรับวัยเกษียณ Universal Life ช่วยให้คุณลูกค้านั้นมีเงินสะสมสำหรับอนาคต เพราะเงินลงทุนจะเติบโตตามระยะเวลาเลยค่ะ เมื่อถึงวัยเกษียณคุณลูกค้าก็สามารถถอนเงินก้อนนี้นะคะ ออกมาใช้ได้อย่างสบายใจและก็มั่นใจค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินจากที่อื่นเลยนะคะ ข้อดีข้อที่ 5 คุ้มครองครอบครัวพร้อมสร้างผลตอบแทนให้กับคุณลูกค้า Universal Life ทำให้คุณลูกค้าไม่ต้องเลือกระหว่างความคุ้มครองและการลงทุน คุณลูกค้าสามารถทำได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน คุ้มครองครอบครัว เพื่อสร้างความอุ่นใจให้ครอบครัวหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน สร้างผลตอบแทนลงทุนในระยะยาวเพื่อเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สิน สรุปแล้วนะคะคุณลูกค้า การเลือกแบบ Universal Life เพื่ออนาคตที่มั่นคงและก็มั่งคั่ง Universal Life เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มครองชีวิต ควบคู่ไปกับการลงทุนด้วยความที่ยืดหยุ่นนะคะ ในการจ่ายเบี้ยประกันภัยและโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาว คุณลูกค้าสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมั่นใจค่ะ และมีเงินสะสมไว้ใช้จ่ายในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิต Universal Life จึงเป็นทางเลือกที่ช่วยให้คุณลูกค้าใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ และก็มั่นใจในอนาคต ได้โดยไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายและความมั่นคงทางการเงินของครอบครัวค่ะ และนี่ก็คือประกันที่ให้ทั้งความคุ้มครองชีวิตและโอกาสเติบโตของเงินในระยะยาว ประกันชีวิตควบการลงทุน Universal Life เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมเอาความคุ้มครองชีวิตและโอกาส การลงทุนในหนึ่งเดียว ตอบโจทย์ทั้งความต้องการทางการเงินและก็ความมั่นคงในชีวิต โดยให้คุณลูกค้าสามารถปกป้องครอบครัวพร้อมกับสร้างเงินออมได้ในอนาคต ลองมาดูนะคะ ความคุ้มครองชีวิตที่ต่อเนื่องและก็ปรับได้ นี่คือจุดเด่นนะคะ เมื่อคุณลูกค้าทำแบบประกัน Universal Life คุณลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองชีวิตตั้งแต่เริ่มต้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การเสียชีวิต ครอบครัวของคุณลูกค้าจะได้รับเงินก้อนที่กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งช่วยบรรเทานะคะ ภาระค่าใช้จ่ายในเวลาที่ยากลำบากค่ะ คุณลูกค้ายังสามารถปรับวงเงินความคุ้มครองได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตนะคะ เช่น ต้องการเพิ่มวงเงินเมื่อมีบุตรนะคะ หรือว่าต้องการปรับลดในช่วงที่ ไม่มีภาระมากนะคะ จุดเด่นข้อที่2เนี่ยโอกาสเติบโตของเงินในระยะยาว Universal Life ให้คุณลูกค้าสามารถนำเบี้ยประกันส่วนหนึ่งนะคะไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่นกองทุนรวมหุ้น และตราสารหนี้ทำให้เงินสะสมของคุณลูกค้ามีโอกาสที่จะเติบโตตามสภาพของตลาดนะคะ การลงทุนในระยะยาวจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเงินสะสมทำให้คุณลูกค้านั้นมีเงินสำรองในอนาคต คุณลูกค้ายังสามารถที่จะถอนเงินบางส่วนออกมาใช้ได้นะคะ หากมีเหตุฉุกเฉิน หรือต้องการที่จะเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณก็ได้ค่ะ จุดเด่นที่ 3 คือความยืดหยุ่นนะคะในการชำระเบี้ยประกัน คุณลูกค้าสามารถปรับ ลดเบี้ยประกันตามความสามารถทางการเงินได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องจ่ายเท่ากันทุกปี เช่น ในช่วงที่มีภาระเยอะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะปรับลดเบี้ยประกันลงนะคะ หรือจะขอหยุดพักชำระชั่วคราวก็ได้ค่ะ โดยที่ใช้เงินสะสมเนี่ยมาชดเชยนะคะ ระบบนี้นะคะคุณลูกค้าจะช่วยให้คุณลูกค้ามีความอิสระในการวางแผนทางการเงิน ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะสูญเสียในเรื่องของความคุ้มครองชีวิต หากคุณลูกค้าหยุดจ่ายเบี้ยในบางช่วงนะคะ ก็ยังคุ้มครองต่อเนื่องค่ะ จุดเด่นที่ 4 ความมั่นคงในวัยเกษียณ เมื่อคุณลูกค้าออมและก็ลงทุนผ่าน Universal Life มานานมากพอนะคะ เงินลงทุนที่สะสมจะกลายเป็นกองทุนสำรองสำหรับวัยเกษียณค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถถอนออกมาใช้จ่ายได้ตามต้องการเลยทำให้คุณลูกค้าสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระและก็มั่นคงในวัยเกษียณ โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของรายได้ สรุปแล้วนะคะคุณลูกค้าทำไมเราต้องเลือก Universal Life Universal Life เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ 2 in 1 นะคะ 2 ใน 1 เลยที่ทำให้คุณลูกค้าไม่ต้องเลือกระหว่างความคุ้มครองชีวิตและก็การลงทุน เพราะมันจะทำได้ทั้ง2อย่างไปพร้อมๆกัน วันนี้นะคะคุณลูกค้าเราจะปกป้องครอบครัว เราจะมอบความอุ่นใจและก็ความมั่นใจให้กับคนที่คุณลูกค้ารัก และก็จะได้รับการดูแล เราจะเติบโตไปกับทางการเงินนะคะ เราจะสร้างผลตอบแทนระยะยาวทำให้คุณลูกค้ามีเงินสำรองสำหรับทุกช่วงชีวิตค่ะ Universal Life เหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงให้กับครอบครัว พร้อมกับการสร้างเงินออมที่เติบโตไปพร้อมๆกันในระยะยาว คุณลูกค้าสามารถปรับแผนได้ตามความต้องการพร้อมใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ทั้งวันนี้และอนาคต คุณลูกค้ายังจ่ายเบี้ยตามใจเลยนะคะ แล้วก็ถอนเงินสะสมเนี่ยมาใช้ได้เมื่อจำเป็นค่ะ หนึ่งในจุดเด่นของประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ คือความสามารถ ยืดหยุ่นในการชำระเบี้ยประกัน และก็การเข้าถึงเงินสะสมที่ช่วยให้คุณลูกค้าสามารถวางแผนทางการเงินได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของข้อผูกมัดแบบเดิมๆนะคะ ของแบบประกันทั่วไป และนี่ก็คือรายละเอียดเพื่อขยายความในหัวข้อนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณลูกค้าจ่ายเบี้ยประกันตามความต้องการของคุณลูกค้า Universal Life นั้นเปิดโอกาสให้คุณลูกค้าปรับเงินเบี้ยประกันตามสถานการณ์ทางการเงินของคุณลูกค้า เช่นจ่ายมากขึ้นเมื่อคุณลูกค้ามีรายได้มากขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มเงินลงทุนและก็สร้างผลตอบแทนได้เร็วขึ้นค่ะ ลดการจ่ายชั่วคราวหากมีภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ เช่นค่าบ้าน ค่าการศึกษาลูก หรือต้องการที่จะบริหารเงินสดนะคะ หากคุณลูกค้าไม่สามารถจ่ายเบี้ยได้ต่อเนื่อง เงินสะสมจากการลงทุนในกรมธรรม์จะถูกนำมาชดเชยแทนเบี้ยที่ขาดหายไป ทำให้กรมธรรม์ยังคงคุ้มครองชีวิตโดยไม่สะดุดค่ะ 2นะคะ ถอนเงินสะสม มาใช้ได้เมื่อต้องการค่ะ คุณลูกค้าสามารถที่จะถอนเงินสะสมจากการลงทุนในกรมธรรม์ออกมาใช้ได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อเหตุฉุกเฉิน เช่น ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาล หรือใช้เป็นเงินออมสำหรับโอกาสพิเศษ เช่นซื้อบ้านนะคะ หรือต้องการไปท่องเที่ยวรอบโลก หรือลงทุนเพิ่มเติม ข้อดีของการถอนเงินสะสมคือคุณลูกค้าไม่ต้องปิดกรมธรรม์เหมือนประกันชีวิตแบบสะสมทั่วไปค่ะ ทำให้ยังคงได้รับความคุ้มครองชีวิตต่อไป จุดเด่นที่ 3 ใช้เงินสะสมเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันค่ะ นอกจากการถอนเงินสะสม คุณลูกค้ายังสามารถใช้เงินสะสมนี้นะคะ เป็นหลักประกันหรือตัวกรมธรรม์นั่นแหละค่ะ ในการขอสินเชื่อจากธนาคารทำให้ไม่ต้องกู้เงินด้วยดอกเบี้ยที่สูงจากแหล่งอื่นนะคะ ตัวเลือกนี้นะคะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับลูกค้าในกรณีที่ต้องการเงินก้อนใหญ่แต่ยังต้องการให้กรมธรรม์ยังคงอยู่ค่ะ จุดเด่นที่ 4 การวางแผนทางการเงินที่ยืดหยุ่นและไร้ขีดจำกัด ลูกค้าสามารถเลือกหยุดพักชำระเบี้ยประกันได้ตามต้องการ โดยที่ความคุ้มครองชีวิตก็ยังคงมีอยู่ และก็เงินลงทุนยังเติบโตต่อไปเรื่อยๆ หากเงินสะสมในกรมธรรม์เพียงพอ ในบางช่วงที่คุณลูกค้ามีภาระ การเงินสูงนะคะ เช่นต้องผ่อนบ้านหรือส่งลูกเรียน คุณลูกค้าสามารถลดภาระเบี้ยประกันได้โดยไม่ต้องเสียสิทธิ์คุ้มครองนะคะ สรุปแล้วเนี่ยการวางแผนการเงินได้อย่างอิสระและก็คล่องตัวเนี่ยด้วยแผน Universal Life คุณลูกค้าจะได้รับความยืดหยุ่นสูงสุด ทั้งในเรื่องการจ่ายเบี้ยประกันและการเข้าถึงเงินสะสมทำให้คุณลูกค้าสามารถจัดการการเงินได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของคุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะกับภาระผูกพันระยะยาว และยังสามารถใช้เงินในกรมธรรม์เนี่ยได้อย่างสะดวกทำให้ Universal Life เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความมั่นคงทางการเงิน และก็ความยืดหยุ่นในชีวิต ในแผน Universal Life นะคะ จะคุ้มครองครอบครัวของคุณลูกค้า การคุ้มครองครอบครัวหมายถึงการสร้างหลักประกันทางการเงินเพื่อให้คนที่คุณลูกค้ารักได้รับการดูแล หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น การเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ประกันชีวิตจะช่วยครอบครัว มีเงินก้อนเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายจำเป็นนะคะ ลดความกังวลเรื่องของภาระหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทำให้พวกเขานั้นสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งพารายได้หลักที่หายไปค่ะ และแบบประกัน Universal Life นะคะยังทำให้เงินลงทุนเนี่ยเติบโตในระยะยาวด้วยค่ะ การลงทุนระยะยาวเนี่ยช่วยให้เงินสะสมของคุณลูกค้านะคะเติบโตอย่างต่อเนื่องตามเวลาผ่านผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเลยค่ะ เช่นหุ้นนะคะ กองทุนหรือพันธบัตร แม้ตลาดจะมีความผันผวนแต่การลงทุนในระยะยาวนะคะช่วยลดความเสี่ยงและก็สร้างความมั่นคงได้ เมื่อถึงเวลาคุณลูกค้าสามารถใช้เงินสะสมนี้นะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่นเกษียณอายุหรือโอกาสพิเศษอื่นๆที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ แบบประกัน Universal Life นะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับแผนได้ตามใจนะคะ ประกันชีวิตควบการลงทุนช่วยให้คุณลูกค้าปรับเบี้ยประกันและก็ความคุ้มครองได้ตามความต้องการและก็สถานการณ์ชีวิตของคุณลูกค้าณปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความคุ้มครองได้ตามความต้องการและสถานการณ์ชีวิตของคุณลูกค้า แบบประกัน Universal Life เป็นแบบประกันที่รวมการคุ้มครองชีวิตและก็การลงทุนในหนึ่งเดียวนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้าและก็ครอบครัวค่ะ มีความมั่นคงทางการเงิน เบี้ยประกันสามารถปรับได้ตามสถานการณ์เลย และก็เงินสะสมเนี่ยจากการลงทุนก็ยังเติบโตในระยะยาว คุณลูกค้ายังสามารถถอนเงินมาใช้ในกรณีจำเป็น และก็ยังคงได้รับความคุ้มครอง ช่วยให้คุณลูกค้าวางแผนการเงินได้อย่างยืดหยุ่น พร้อมสร้างความมั่งคั่งในอนาคต แบบประกัน Universal Life วางแผนการเงินอย่างมั่นใจนะคะ เพื่อชีวิตที่มั่งคั่งและก็มั่นคงไปกับไทยประกันชีวิต และหากคุณลูกค้าต้องการที่จะติดต่อกับหมวยนะคะ หรือว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็สามารถทักไลน์ QR Code เข้ามาหาหมวยได้นะคะ หรือจะแบ่งปันข้อมูลก็ยินดีค่ะ และหากท่านใดนะคะที่สนใจจะร่วมทีมกับหมวยนะคะ ติดต่อหมวยผ่าน QR Code นี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะ ตามสะดวกของแต่ละท่านเลย เรายังต้องการทีมที่มาร่วมงานกันอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ